Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Penguin World นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวใหม่นะครับ Teeli Teeli นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวสาย carry นะคะ ซึ่งตัวนี้ผมก็เล่นมาแล้วครับ อันนี้คือ skill skill หนึ่งสัญลักษณ์สัญลักษณ์เนี่ยจะทำให้ slow นะครับ จะปล่อยลูกกระสุนออกไปห้าลูกกระสุน skill สองจะเติมกระสุนเหมือนของโจ๊กเกอร์นะครับ หลอดน้ำมนต์ ซึ่งจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ ส่วน skill ulti จะยิงทั่ว map เหมือนลาวิวนะครับ แต่พอยิงสุด map หรือโดนศัตรูแล้ว จะย้อนกลับมาหาเราเป็นเหมือนบูมแมลงครับ skill ติดตัวคือ เมื่อเราตีปกติครั้งที่สามจะทำการสร้างความเสียหายพิเศษ สี่สิบห้า บวกอะไรไม่รู้ บวกอะไรไม่รู้ นี่ครับ และวิธีเอาตัวนี้ให้ดีก็คือกด skill สองนะเคครีมนะครับ แล้วก็ สำหรับผมนะอันนี้ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก แล้วก็คือกด skill สองปุ๊บแล้วก็มันจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะแบบปล่อยออกไปแล้วยิ่งรู้หลายๆตัวจะมีฮิตเยอะแล้วมันก็ฮิตเยอะปุ๊บมันก็จะแบบ ปุ๊บปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดบางทีอาจจะเกิดทองได้ครับ อืมเกือบตาย เนี่ยไอ้ทุกคนมายืนหลังครีมมา เนี่ยอย่างนี้จะดีนะครับ มันจะกลายเป็นสีทอง จะเป็นร่างทองนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเอาเป็นวิธีการเอานะก็คือผมยังไม่รู้ครับแต่อันนี้ผมใช้เงินซื้อมาเลย สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้ววันนี้อันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูครับ อ่ะแล้วก็ skill ulti นี่นี่เหมือนลาวิวเลยจะยิง แล้วการยิงจะเปิด map ด้วยนะ ถ้าโดนศัตรูจะเปิด map หนึ่งวิ พยายามตีให้โดนหลายๆตัวนะ ยิ่งตีโดนหลายตัวนี่ก็ยิ่ง เออ ทุกคนเป็นอย่างเงี้ย เออเออเออ เอ้ามันโดน first blood ใช้เลย damage น้อยเกิน อันนี้ผมก็ใช้เซตใช้เซตที่มันแบบให้มาครับแต่ระบบใหม่ผมไม่ชอบ คือมันบอกว่าว่าไม่ไม่ตรงกับสายไม่อะไรไม่ตรงกับเซต เซตไม่ตรงกับตำแหน่งอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะทุกคนนะ นั่นแหละครับ เป็นระบบใหม่ ทุกคนนะ flicker ก็ อ้าวยังไม่ได้อัพเหรอ นี่ทุกคนปกติจะ excellent excellent great nice แต่นี้เป็นมีคำภาษาไทยมาแล้วครับเช่นคำตะกี้ที่ผมเก็บไป ก็แบบสุดยอด ผมก็รู้กันนะสเต็กมันทำอะไรได้ ติด โอ้ย ทุกคน skill หนึ่งมันจะแบบเพิ่มมันจะสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะมันเหมือนจะเปรียบเทียบเป็นการโจมตีปกติเลยทุกคน ไหนลองนะ นี่ทุกคนมันเพิ่มเลือด เอ๊ะมา โอเคตอนนี้ผมก็กำลังติดเออทุกคนนี่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะแต่เป็นแบบอันนั้นส่วนตรงกลางก็จะมีปูมาส่วนตรงกลางส่วนทุกเลนของเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากรถถังนะคะกลายเป็นตัว โอ้เน็ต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  ทุกคน เกี่ยวกับเซิร์ฟหรือเกี่ยวกับเน็ตผม เออ ทุกคนระหว่างรอเน็ตผมก็มาอธิบายจะมีปูนะคะส่วน เลนกลางก็จะมีภาษาไทยปกติจะเป็น defensive display แต่อันนี้จะกลายเป็นแบบ โล่โล่ป้องกันโล่ป้องกันฝั่งศัตรูหาย ไหนแล้วก็จะมี โอ้ย ได้แล้วเริ่มได้แล้วทุกคน ผมช่วยอัพสองนะ มีทุกคนปูที่ผมบอก อึ๊บ ตีปู ปูไทย ล้วนเน็ตปิงอีก โอเค หนูข้ามสลับนะครับ อืม นี่ทุกคนบินกลับมาหาผมแล้ว อืม อันติ ไหนทุกคนเด็กต้ามันโกง ไอ้ขี้โกง อือหือ อืม อ๊บอ๋อปล่อยเสียป้อมไม่ได้ อ่ะแท่ง ไอแอนเนต นี่ทุกคนดูเก็บสเต็กแบบ เลน บุยบุย โอเคตอนนี้ ทุกคนตอนนี้ก็มีแบบ ล็อก ล็อกด้วยนะ อืม อืม เอ้ยทุกคนมีคำว่าสวยด้วย มันย้อนกลับมาหา อืม เอาคนได้สี่หนึ่ง คนเด็กกล้ามา เด็กกล้ามันเป็น ตัวโกง อืมหลบไปถ้าไม่อยาก นี่ก็หลบไปถ้ายังไม่อยากตายอึ๊บ เออ อุ้ยฆ่ารัวๆเลย อืม โอ้ยเวเลส คอคิวคอคิวแล้ว ตีบ้าม อยากจัดอีกสักตัว เออโอ้ยคลิกสิ นี่ทุกคนอันตีไปอย่างเงี้ย โอ้ เย้ทุกคนก็ชนะไปด้วยด้วยดีนะคะ ในเวลาเก้านาที ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ครับที่ดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวผมก็คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะโดนเนื้อนั่นแหละ นี่คนระบบใหม่ด้วย เป็นอย่างนี้นะครับคือแบบ บอก quest ว่าทำ quest อะไร quest ของ แคเรียนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับตอนนี้ขอตัวลาก่อนครับ bye ทีนี้ก็มาเดี๋ยว ถ้าหน้าถ้าผมดีขึ้นเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวอัปเดตทั้งหมดครับอันนี้ไม่รู้ทั้งหมดยังแต่อันนี้ทันที่ผมเจอค่ะ บ๊ายบาย